สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์ของน้องๆนั่นเองนะคะ มีหลายคนเนี่ยชอบทักว่าพี่ฟอร์เนี่ยผิวดี มีเคล็ดลับนะคะในการดูแลผิวยังไงบ้าง วันนี้แหละพี่ฟอร์เนี่ยจะมาเมาส์มอยอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยพี่ฟอร์ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าพี่ฟอร์เนี่ยเป็นคนที่ผิวแบบค่อนข้างจะแห้งนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ขี้ร้อนมากๆ แล้วก็แบบจะติดที่จะอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลานะคะไหนจะเจอสภาวะแวดล้อมสภาพอากาศของบ้านเราใช่ไหมคะฝุ่นละอองต่างๆ และแสงแดดเนี่ยโหปัจจัยพวกนี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ผิวของพี่ฟอร์เนี่ย แห้งขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วในส่วนตัวนะคะพี่ฟอร์เนี่ยก็เป็นคนที่รักผิวตัวเองมากๆ ซึ่งขั้นตอนการดูแลผิวที่ดีที่สุดก็คือขั้นตอนของการทำความสะอาด เวลาจะใช้อะไรนะคะ ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับสภาพผิวของตัวเอง ยิ่งครีมอาบน้ำนะคะ ก็ต้องเลือกเป็นพิเศษ คืออยากเลือกที่สามารถกำจัดแบคทีเรียได้ และยังคงความชุ่มชื่นอยู่อันดับหนึ่งเลยนะคะ เรื่องของความชุ่มชื่นเนี่ยสำคัญมาก จนได้เจอกับครีมอาบน้ำ Protex สูตรครีม ใช้แล้วรู้สึกชอบจริงๆ เขาช่วยให้ผิวของพี่ฟอสะอาดมากๆ อาบเสร็จทุกๆ ครั้งก็ไม่รู้สึกว่าผิวแห้งตึง แต่รู้สึกชุ่มชื่น รู้ไหมทำไมถึงชอบ เพราะครีมอาบน้ำ Protex เป็นสูตรใหม่ ชื่อสูตรครีมทำความสะอาดผิวได้รสโดยไม่ทำให้ผิวแห้งตึง เพราะมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว ตัวฟองของเขาเนี่ยก็พิเศษทั้งนุ่มและก็เยอะมาก สามารถสัมผัสได้เลย ครีมอาบน้ำ Protex สูตรครีมเนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆมาฝากกันค่ะ อยากจะชวนนะคะสาวๆน้องๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมนะคะ รักผิวด้วยการอาบนะคะ Protex กำลังตามหานะคะ Protex Blogger สาวผิวสวยลุ้นรับรางวัลสูงสุดถึง 50,000 บาทค่ะ ได้ยินไม่ผิดค่ะ 50,000 บาทนะคะกฎกติกาง่ายมากเลย เพียงแค่สาวๆนะคะ เดินไปซื้อครีมอาบน้ำ Protex สูตรครีมนะคะ แล้วก็มารีวิวในสไตล์ของตัวเองนะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอนะคะ ความยาว 1-3 นาที อัปโหลดนะคะลง Facebook หรือ IG ก็ได้ตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะติด #Protex Cream ค่ะ เอาแบบให้เก๋ให้เลิศให้ปังสุดๆเลยนะคะ และถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยทำวิดีโอได้ถูกใจกรรมการนะคะ 20 สาวเนี่ยเราจะได้มาเจอกันค่ะ เราจะมาร่วมเวิร์กช็อปกับพี่ฟอนะคะ กันแบบใกล้ชิดถ่ายรูปกันนะคะ ไม่เพียงเท่านั้น 1 ใน 20 สาวที่มาเวิร์กช็อปในวันนั้นเนี่ยจะได้ลุ้นนะคะเป็น Protex Blogger และก็จะได้รับรางวัลไปถึง 50,000 บาทค่ะ เงินสด 50,000 บาทนะคะ เป็นรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 25,000 บาท และรางวัลที่ 3 นะคะ 15,000 บาท และสาวๆผู้โชคดีทั้ง 20 คนนะคะ ที่ได้รับคัดเลือกมาเนี่ยจะได้รับผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำ Protex สูตรครีมเนี่ยไปสวยไปใช้ตลอดทั้งปี สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Protex Thailand ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ อย่าลืมส่งวิดีโอมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ